โอ๊ดรถมือสองออดเพชรยนต์คนดีคนเดิมขายรถมาเป็นร้อยคัน
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะ กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับ เป็นช่องที่รวมรถครอบครัวที่เยอะที่สุดในโซนสุวินทวงศ์และเสรีไทยนะครับ วันนี้ทางช่องนะครับก็ยืนอยู่ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะสำนักงานใหญ่สาขาใหม่ของเรานะครับ แล้วก็วันนี้ผมเอาเจ้า Fortuner TRD เข้าใหม่มาให้ชมกันก่อนใครเลย ใครที่หารุ่นนี้อยู่ ใครที่รอรุ่นนี้อยู่นะ ห้ามพลาดนะครับสำหรับตัวรุ่น สองจุดแปด ขับ สี่ ปี หนึ่งเก้า นะสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะและแถมได้รถที่รถเดิมด้วยนะ เอาตามตรงเลยนะ คันนี้เท่าที่ผมเดินดูนะครับ อาจจะมีเอ่อริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ สภาพตามการใช้งานจริง แต่ตัวรถเนี่ยโดยรวมในสีเดิมอยู่เลยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้ป้ายทะเบียน สามศูนย์เก้าสอง นะครับสำหรับใครที่เคยอยากได้เขาตอนเป็นป้ายแดงนะ ออกห้างป้ายแดงประมาณล้านแปดนะล้านเจ็ดเก้าเก้าเลยตัวท็อป ตอนนี้มาในราคาที่ไม่ถึงล้านนะ ถือว่าราคานี่หายไปเยอะนะ เจ็ดแปดแสนนะครับ กับอายุรถประมาณสัก ห้า ปี หก ปีนะครับสำหรับ Fortuner TRD คันนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ใครที่รอรุ่นนี้อยู่รถมีเข้ามาแล้วนะ ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวรุ่นนะครับ แล้วก็เราคัดสภาพเข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูเลยว่าคันนี้สภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ จะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ กับราคาคันนี้ค่าตัวเรื่องออปชันอาจจะไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ทุกคนอาจจะทราบกันดี ผมแจ้งราคาเลยละกัน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับ ตัว TRD Black Top นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ผ่อนกันอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเริ่มต้นแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ย้ำว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ใครที่หาอยู่ติดต่อเข้ามา หรือถ้าใครนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะฟังไว้ให้ดีเลยนะครับ ผมมีโปรโมชั่นในส่วนของตัวลูกค้าที่ออกรถกับทางผม ออกรถกับทางร้านในช่วงนี้นะสิ้นปีนะ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าจังหวัดหาดใหญ่อ่าจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม ออกรถกับเราผมส่งรถสไลด์ให้ฟรีเลย อย่างคันนี้ก็ส่งรถสไลด์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย ใครที่หารถใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะ รถมันอาจจะยังเลอะๆหน่อยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคานะ หลังคาตัวรุ่นนี้ก็ได้ Black Top นะครับ สภาพเดิมนะครับ พวกตัวเนี่ยตัวเลขพวกนี้รถมันมาจากลานประมูลนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เขาเขียนเป็นปกติเลยนะ เดี๋ยวมันต้องไปล้างต้องไปขัดสีอีกทีนึงนะ รถมันยังไม่ได้ล้างนะครับ รถมาจากแบงค์เลยต้องบอกแบบนี้นะ รถคันนี้มาจากแบงค์นะ เดี๋ยวพวกคราบกาวพวกนี้เดี๋ยวเราต้องเช็ดออกอีกทีหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนะครับ คือรถไม่มีการชนมา คราบพวกนี้มันเป็นคราบคราบที่มันติดรถ เดี๋ยวเราต้องไปล้างต้องไปขัดสีนะ แต่ที่แน่ไฟหน้าเดิมนะครับ โปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมสลับดำเงานะครับ คือไฟคู่หน้าเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ตัวกันชนเองเนี่ยพวกนี้มันเป็น คราบเลอะเนี่ยมันมันมันเช็ดออกนะ พวกนี้มันเช็ดออกหมดเลยนะครับ รถไม่ได้ไปเบียดไปคู่อะไรนะ แค่ ตัวเขาเองเนี่ย จอดแล้วฝุ่นมันลง นะครับอันนี้ให้ดูเลย นะพวกนี้มันเช็ดออกหมดนะ เนี่ยพวกนี้มันเป็นเป็นคราบที่ทางต้นทางเขาเขียนไว้นะครับเป็นรถเป็นรถมาจากลานนะต้องบอกก่อนเป็นรถมาจากลานประมูลนะครับนะ TRD คันนี้นะเก้าเก้าเก้านะราคาดีด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ อย่างกระจกบานหน้านี่ก็ของเดิมนะ กระจกบานหน้าของเดิมภาษีด้านในนี้ระบุชัดเจนหมดเมษาหกเก้าเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับ บันไดข้าง ริ้วรอยก็แทบไม่มีเนาะแล้วก็พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคราบน้ำคราบเลอะทั้งนั้นเลยแต่มือจับเนี่ยเป็นโครเมียม นะครับเนี่ยคราบคราบเลอะส่วนใหญ่จะเป็นคราบเลอะอันนี้ผมต้องแจ้งตามตรงนะแบงค์เขายึดรถมาแล้วเขาเอาสติกเกอร์แปะ มาเลยทิ้งคราบสติกเกอร์เดี๋ยวเราต้องปั่นสติกเกอร์ออกนะครับคือแบงค์เขาห้ามใช้รถอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันก็เลยแบบมีคราบเลอะมาพอสมควร นะครับส่วนล้อแม็กตัวรุ่นนี้จะเป็นแม็ก เอ่อยี่สิบนิ้วดิสเบรกสี่ล้อลาย TRD นะยางยางคันนี้ยางมิชลินสเปคเดิมของเขามันจะเป็นดันลอป นะถ้าเป็นติดรถนะเดี๋ยวผมหาปียางก่อนอันนี้ได้ยางปียี่สิบสอง นะครับได้ยางปียี่สิบสองตัวสปริงโชว์ก็สีแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันก่อน อ่าดูแชสซี อ่าแชสซีไม่มีผุไม่มีสนิมนะนะครับรายละเอียดตัวรถพวกบานกระจกต่างๆเป็นของเดิมหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านท้าย ไฟท้ายเดิมกันชนท้ายเหมือนกันครับอย่างที่ผมบอกเลยตรงนี้มันเช็ดออกได้ มีคราบเลอะคราบ มันเป็นคราบเลอะทั้งนั้นเลยนะตรงนี้สติกเกอร์หมดเลยนะครับรถไม่ได้ชนไม่ได้อะไรมาสียังคงสีเดิม นะครับไฟท้ายก็ไฟท้ายเดิม สัญลักษณ์ TRD Sportivo ติดอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ มาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะครับ อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่หมดเลยนะครับใครที่อยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งานไว้ลุยนะติดต่อเข้ามาได้เลยเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับคือสภาพรถวันนี้มันอาจจะดูเลอะๆหน่อยเนี่ยผมต้องขออภัยนะเพราะว่า จุดพอยต์หลักเลยผมอยากให้เห็นก่อนใครรถเดิมๆดิบๆเลยนะคือคือผมอยากให้รู้ว่ารถที่เรามาให้ดูเนี่ยมันไม่มีย้อมแมวนะมันมาสภาพเดิมๆเป็นยังไงเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นในวันนี้เลย นะครับ เนี่ยผมเอาให้ดูหมดเลยสปอตเม็ดอาร์คเดิม นะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction ลาย Kevlar สภาพสวยนะ สวยเลย แล้วก็มี cruise control มี paddle shift อะไรต่างๆครบนะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล นะ ระบบ Push Start Engine ตัวเบาะก็เบาะเดิมนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เดี๋ยวต้องไปล้างไปปรับสภาพกันอีกทีหนึ่งนะในเรื่องของตัวภายในนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวจอทัชสกรีน อันนี้จอ touch screen เดิมนะมันมันไม่ได้ใส่การ์ดมานะ อันนี้ก็ถามหาการ์ดนะครับ เดี๋ยวต้องเอาการ์ดเข้ามาใส่นะครับ แต่ว่าตัวจอเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ ชุดเครื่องเสียงก็เป็น เจ บี แอล นะครับ จะได้ลำโพงทั้งหมด สิบ จุดเลยนะครับ ตัวจอ เจ บี แอล ตัวเนี่ยเห็นไหมลำโพงตามจุดต่างๆ นี่เป็นของ เจ บี แอล หมดเลยนะครับ ให้เสียงที่ดีมากๆ ดีกว่าตัวชุด standard นะครับ นี่ แล้วก็แอร์นี่ก็แอร์เย็นนะ แอร์เย็นเลยเนี่ยเปิด ยี่สิบสอง มีเกียร์ four ไฟฟ้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ อันนี้กุญแจอยู่ในถุงนี้ แล้วก็ คอนโซลกลางลาย Kevlar เกียร์ออโต้หก speed มาพร้อม Eco Mode Power Mode นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้รถเดิมๆหมดเลยนะ สำนงสำเนาอ่ะมีติดมาอยู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง ปีหนึ่งเก้านะครับ รถระบุมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องอัปเดตตัวเล่มอีกทีหนึ่งนะ เรื่องเล่มเรื่องอะไรไม่มีปัญหานะครับ เล่มเดิมแน่นอนนะครับ เล่มเดิมเล่มเดิมมีเล่มพร้อมโอน ต้องบอกแบบนี้ มีเล่มพร้อมโอนไม่ต้องกังวลนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเพดานนิดนึง เพดานไม่มีคราบยันนะ คราบเลอะอะไรต่างๆไม่ค่อยมี นะครับ สี body ตัวรถยังคงเดิม หัวน็อตพวกนี้ยังคงเดิมนะครับ ตัวแผ่น scuff plate ลาย ที อาร์ ดี นะ แล้วก็อย่างกระจกนี้ติดฟิล์ม Hi-Kool มาเลย ติดฟิล์ม Hi-Kool กระจก part เดิม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ รถเข้าใหม่ Fortuner ที อาร์ ดี นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ใครสนใจรีบตัดสินใจ รถมีคันเดียวนะตอนนี้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 เบอร์นี้ก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรีวิวตัวกระดูกงูตัวเม็ดอาร์คของตัวรถอยู่นะครับ ให้ดูเลยว่าเดิมๆเนี่ยเป็นยังไง นะ รถเดิมนะไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับ ตัวเบาะเองก็สวยด้วย รถเลขไมล์แสนโลก็จริงนะครับ แต่รถไม่มีกลิ่นอับชื้นนะครับนะรถไม่มีกลิ่นอับชื้นเต็มที่ก็พวกคราบเลอะ เดี๋ยวมันจะออกมาสวยกว่านี้นะครับวันนี้ผมกล้าฟันธงกล้าการันตี เดี๋ยวคันนี้จะออกมาสวยกว่านี้นะครับ อ่ารถมันเพิ่งเข้าร้านยังไม่ได้ล้าง นะครับเนี่ยผมให้ดูแบบดิบๆเลยเห็นไหมสภาพผมก็ตามนี้เลยครับส่วนใหญ่จะเป็นฝุ่น นะเบาะก็พับได้ นะครับเบาะก็พับได้ นะครับ แต่นี้ผมพับไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันสามารถ พับแขวนแรงต่างได้ สภาพเบาะโดยรวมโอเค เพดานก็สภาพ สวยนะครับ โดยรวมนะ ไม่ได้เลอะอะไรเยอะแยะนะครับ หัวน็อตประตูด้านท้ายของเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ รถไม่มีการเฉี่ยวชนอะไรหนักๆเข้ามานะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะกันชนด้านท้ายเนี่ยเขายังไม่ได้เก็บงานอะไรมาเลยนะ ของเดิมหมดเลยเนี่ยสีเสือ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ใช้เครื่องปั่นปั่นออกได้ไม่มีปัญหา นะครับ ส่วนความพิเศษของตัวรุ่น ที ดี เขาจะมีตัวไฟส่องสว่างด้านท้ายและมีลำโพงมาให้หนึ่งตัวตัวนี้ นะ อ่านะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ที อาร์ ดี คันนี้นะครับ ตัวรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ มีคันเดียวในร้านเลย ใครหา Fortuner ขับสี่โฉมนี้ โทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 รถอยู่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนี่เอง มีนบุรีกรุงเทพนะ โซนมีนบุรีหนองจอก นะครับอ่ะทีนี้มาดูฝั่งซ้าย ผมให้ดูตัวเบาะ อันนี้ผมปรับเลื่อนสไลด์มาด้านหน้าก่อน ของเดิม นะครับ ปีกเบาะเดิม อันนี้คือของเดิมเลย ปรับไฟฟ้านะครับ โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างตัวรถก็สวยเดิมด้วย หัวน็อต หูหิ้วประตูเดิมๆฉ่ำๆแบบนี้ไม่ได้เก็บงานนะครับ สปอตเม็ดอาร์คอ่าประมาณนี้ของเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนเปลือกนอกหรือเม็ดอาร์คหายแล้วพวกนี้ไม่มีนะ อ่า ไม่มีการอุบัติเหตุชนหนักๆเข้ามา อันนี้เพชรยนต์เราการันตีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเก้าอี้ ที่นั่งด้านหลังฝั่งด้านซ้ายก็สภาพโดยรวมโอเคสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมให้ดูแบบ ให้ดูรายละเอียดหลักๆเลยนะสปอตเม็ดอาร์คเดิม ประมาณนี้ โครงสร้างสวยเดิม ระบบไฟไม่มีปัญหาภายในไม่มีกลิ่นอับชื้นนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสภาพตัวรถเรามีใบ cer เรามีใบตรวจรถให้นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจรถนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายพวกของเหลวอะไรต่างๆนะครับ ดูแลกันให้หมดเลย มี warranty ให้ มีบริการฉุกเฉินให้นะครับ ประกันเครื่องเกียร์เราก็มี และที่สำคัญย้ำอีกรอบหนึ่งโปรโมชั่นลูกค้าหาดใหญ่ พื้นที่น้ำท่วมภาคใต้นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้นะ ในเรื่องของตัวการส่งรถสไลด์เอาแล้วก็ผมส่งรถสไลด์ให้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องการส่งรถสไลด์ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ คันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับตัวรุ่นขับสี่คันนี้ ใครสนใจรีบตัดสินใจนะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ออกรถไม่ยากด้วยช่วงปลายปีนะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับอยู่แล้ว จะอยู่กรุงเทพต่างจังหวัด สามารถออกรถกับเราได้หมดเลย สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง สมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ก็เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะ ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ นะ อันนี้คือเดิมๆเลย ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปทำสปานะครับ ล้างเอาพวกคราบอะไรพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆ คลิปนี้เรามาดูว่าความเดิมเป็นยังไง นี่กล่องควบคุมระบบ เอ บี เอส ตัวน้ำมันเบรกนะครับ หม้อลมเบรก พวกกรองอากาศ แอร์โฟร์ ต่างๆ เราก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รวมถึงตัวพวกหม้อพัก coolant ต่างๆ เราก็เช็คระดับให้ใหม่นะครับ เติมน้ำยงน้ำยาให้ใหม่ แบตเตอรี่ คันนี้ ไม่แน่ใจว่านานหรือยังนะ เดี๋ยวต้องเช็คให้ทีหนึ่งนะครับนะตัวแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีการแตกหักหรือชำรุด ตรงนี้จะเป็นตัวกรองโซล่านะครับ แล้วถ้าเราดูนะ พวกท่อ พวกสายอะไรต่างๆนะครับ อยู่ในที่สภาพที่สมบูรณ์นะ นะครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีรั่ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อตัวแผ่นเพจตัวรถ แผ่นเพจตัวรถรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่โครงสร้างตัวรถเดิม โครงสร้างด้านหน้าเดิม นะ มาตำแหน่งด้านหน้าตัว L นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรอยกดธรรมชาติเลย นะของตัวยางฝากระโปรงด้านบนนะครับ อันนี้ให้ดูตัวคานด้านหน้าก่อน รูน็อตรูกลมเดิมหมดนะครับ รูน็อตรูกลมของเดิม นะ แล้วก็นี่ครับ อ่าตัวตัว R นะสัญลักษณ์ตัว R แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับ ชิ้นงานเดิมนะ ชิ้นงานนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับ ตัวแผ่นกันความร้อนก็ยังติดอยู่ครบชัดเจน แล้วก็พวกรูน็อตพวกนี้นะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆหมดเลย นะ ตัวสติ๊กเกอร์จากโรงงานก็ติดอยู่ครบ รูน็อตรูกลมสปอตเม็ดอาร์คอันนี้ของเดิม นะครับ นี่พวก ซีล chiller อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ไม่มีร่องรอยการเก็บงานอะไรมา โดยรวมก็เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ แต่ว่าต้องไปปรับสภาพอีกทีหนึ่งใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ หรืออยากจะเข้ามาดูรถคันจริงว่าสภาพมันเป็นยังไงมันเหมือนในคลิปมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ คันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วสามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ก็ได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเริ่มต้นนะ ติดต่อเข้ามาได้เลย เพชรยนต์เรามีอยู่คันเดียวนะ ตอนนี้นะสำหรับตัว TRD ขับ สี่ นะครับ ใครที่รอรุ่นนี้อย่าเอาไว้ลุยช่วงปีใหม่ก็รีบโทรรีบทักเข้ามานะครับ รถอยู่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ในคลิปหมดแล้วนะ ใครที่สนใจอะไรยังไงก็สามารถตัดสินใจได้เลย นัดดูรถได้เลย ร้านเราอยู่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจในสต็อกเรานะตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ